สิบสี่นาฬิกาสิบสี่นาทีนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะฮะ ช่วงรักรถรักพลังงานรักเศรษฐกิจนะครับ กับผมนะครับมิสเตอร์เฮานะครับ วีรพงษ์อัสดรธีรยุทธ์นะครับ ป่าวุฒิธีรพงศ์นะครับ ทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า Smart Radio นะครับ ขึ้นข่าวมหาชนนะครับ ต้องกราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ต้องกราบขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ให้ความเมตตากรุณากับรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับ ออกอากาศสดตั้งแต่เวลาบ่ายสองโมงถึงสามโมงเย็นนะครับ อ่ะขอโทษนะครับ บ่ายสองถึงบ่ายสามนะครับ ยังไม่เย็นนะครับ ขอประทานโทษนะครับ แล้วก็พอดีวันนี้ไม่สามารถไลฟ์สดผ่านทาง Facebook Live ได้นะครับ แต่ว่าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมสามารถติดตามได้ทางคลื่นหน้าปัดวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เช่นเคยนะครับ หรือว่าที่เว็บไซต์ สมาร์ทบอม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ หรือว่าแอปพลิเคชันของทาง Smart Bomb นะครับ แล้วก็มีการสตรีมมิ่งเช่นเคยนะครับ ผ่านทาง YouTube Channel นะครับ ที่ช่องมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า นะครับ สามารถติดตามรับฟังได้ที่ทาง YouTube Channel เช่นกันนะครับ ผ่านทางระบบสตรีมมิ่งอยู่นะฮะ ตอนนี้ on air สดอยู่นะครับ ต้องกราบขอประทานโทษและขอประทานอภัยท่านผู้ฟังท่านผู้ชมด้วยนะครับ และกราบขอบคุณอ่าอย่างเช่นคุณป๊อปบางฝ้ายด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ลองเปิดเพลงใหม่นะครับ ของน้องๆนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นเพลงก็เธอน่ารักนี่คะของน้องแพรวานะครับ ก็ต้องกราบขอบคุณเพื่อนจุ๋มด้วยนะครับ แล้วก็ทาง Happy อ่า Happy You นะครับ ทีวีนะครับ วันนี้ก็ลองขออนุญาตลองเปิดอีกหนึ่งเพลงนะครับ เป็นเพลงก็เธอน่ารักนี่คะของน้องแพรวาร้องนะครับ ก็น่ารักฟังสบายๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากที่พักเบรกแล้วก็จะมาเปิดอีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นแอบส่องแอบรักนะครับ ก็จะมีน้องๆนะครับ น้องมอส น้องชะเอม น้องซันซัน น้องมะนาวนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงนะครับ ที่จะเปิดในช่วงอ่าหลังจากพักเบรกนะครับ เป็นช่วงสุดท้ายนะครับ ก็วันนี้เปิดเพลงใหม่ทั้งสองเพลงเลยนะครับ ก็กราบขอบพระคุณอ่าคุณป๊อปบางฝ้ายด้วยนะครับ ที่ช่วยแนะนำนะครับ ให้ กลับมาเปิดเพลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ และกราบขอบคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมรายการทุกๆท่านเป็นที่สุดเลยนะครับ อย่างอ่าก็มีได้คุยกับทางท่านแฟนรายการประจำท่านหนึ่งนะครับ ท่านก็บอกว่าเออเมื่อเมื่อวานเนี่ยนะครับ ท่านก็ส่งมาว่าเออคิดถึงหมี่เจผัดนะครับ เสียงกระทะอ่าเสียงดังนะกระทะเสียงดังนะครับ ที่อ่าชิกเซียม่านะครับ อร่อยมากเลยใช่ไหมครับ ผมก็บอกว่าอืมจริงๆนะฮะเวเวลาในช่วงก่อนหน้านู้นนะฮะก็มีโอกาสได้พาคุณคุณแม่กับคุณย่านะครับ เดินทางมากราบขอพรอ่า ท่านเทพเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆองค์ที่อ่าชิกเซียม่านะครับ ก็มีร้านอาหารเจอร่อยมากมายเลยใช่ไหมครับ แล้วก็ยิ่งท่านบอกว่าเออ มีผัดเจที่แถวชิเซม่าอร่อยก็ <laughs> ทำให้อยากทานนะครับ แล้วก็บอกว่าท่านชอบเสียงกระทะตอนผัดนะครับ ชอบบรรยากาศตอกอ่าเล็กๆข้างศาลเจ้านะครับ ผมก็ยังจำอ่าในช่วงก่อนหน้าผมก็อยากทานหมี่ผัดเจนะฮะ ผมก็ไปซื้อที่ฟู้ดแลนด์มานะครับ เป็นหมี่ที่แบบไม่ได้น่าจะไม่ได้ใส่ไข่นะครับ เป็นหมี่เหลืองที่เป็นหมี่เจที่เส้นใหญ่ๆหน่อยนะฮะ แล้วก็เอามาให้คุณแม่นะครับ เดินเดินค่อยๆออกไปที่หลังบ้านนะครับ ก็ไปผัดนะครับ ก็ใส่ อ่าเฮียโกนะครับเห็ดหอมนิดหน่อยใส่หมูนิดหน่อยนะครับในช่วงก่อนทานเจนะครับแล้วก็แล้วก็ถ้าทานเจก็อาจจะใส่เป็นเต้าหู้แต่ผมผมไม่ค่อยชอบหมี่กึ่งนะครับอ่าที่ต้องเอาแบบคล้ายๆกับเป็นเป็นอ่าที่เป็นหมี่เป็นเป็นเป็นแป้งใช่ไหมครับแล้วต้องมาต้มนะฮะแล้วมันจะเหนียวเหนียวหน่อยต้องตุ๋นไปเรื่อยๆให้มันนุ่มๆนะฮะก็กินแต่ผมไม่ค่อยชอบหมี่กึ่งผมก็แต่จะใช้เป็นเต้าหู้หรือไม่ก็อาจจะถั่วงอกแล้วก็ที่สำคัญนะครับถ้าได้กลิ่นหอมๆของไชโป๊นี่ยิ่งอร่อยเลยนะฮะได้ความไม่ไหม้ของไชโป๊นะครับก็คุยกับท่านนะครับก็ทำแล้วก็ก่อนหน้าก็เลย <laughs> ไปซื้อหมี่เจไปไปซื้อหมี่มาแล้วก็เป็นหมี่เหลืองนะฮะที่ฟู้ดแลนด์แล้วก็ให้คุณแม่ช่วยผัดให้ทานก็อร่อยดีนะครับก็ให้คุณแม่ใส่ไชโป๊เยอะๆด้วยนะครับนะฮะท่านก็แล้วก็จำบรรยากาศก็คุยกับท่านนะครับแล้วก็ท่านก็บอกว่าอ่าที่ที่บรรยากาศแถวชิเซียมานะครับก็จะมีอ่ากระทะใหญ่ๆน้ำมันท่วมๆทอดอ่าเต้าหู้ทอดน้ำจิ้มสุดอร่อยเลยใช่ไหมครับก็บรรยากาศในช่วงนั้นนะครับผมก็เห็นแล้วก็อยากทานเช่นกันนะครับแล้วก็ อ่าพอพูดถึงเต้าหู้ทอดก็นึกถึงจุ๋ยกล้วยด้วยนะฮะจุ๋ยกล้วยนะฮะก็ท่านก็บอกว่าจุ๋ยกล้วยเมืองไทยนี่ very exceptional นะครับหารสชาติแบบนี้ไม่มีนะครับก็คือเป็นเอกลักษณ์ของเราเช่นกันนะครับผมก็เลยเล่าให้ท่านฟังถึงว่าเออสมัยก่อนนะฮะแถวบ้านคุณตาผมที่ตลาดสมเด็จเจ้าพระยาคลองสานนะครับแถวแถวศาลเจ้าพ่อกวนอูนะครับจะมีอาแปะท่านหนึ่งนะครับหาบหาบหาบจุ๋ยกล้วยมาขายนะครับด้านหน้าก็น่าจะผมไม่แน่ใจว่าด้านหน้าจะเป็นคล้ายๆกับจุ๋ยกล้วยที่เป็นแป้งใช่ไหมครับก็ก็มีซึ้งนึ่งด้านหลังก็จะเป็นอ่าใช้โป๊อะฮะแล้วก็ใส่กระทะทองเหลืองนะฮะแล้วก็อุ่นไฟเตาถ่านนะฮะไฟมาตลอดแล้วใช้โป๊พอโดนน้ำมันโดนไฟมันก็จะกรอบๆเกรียมๆนะฮะแล้วก็ใส่กระทงนะฮะกระทงสมัยก่อนเราจะใช้เป็นกระทงใช่ไหมฮะถ้าน่าจะทำมาจากใบใบไผ่หรืออะไรต่างๆที่เป็นกระเทียมกระทงรุ่นเก่านะฮะแล้วก็ใส่แป้งจุ๋ยกล้วยใช่ไหมฮะที่เป็นถ้วยๆนะฮะแล้วก็ตักอ่า อันเนี้ยฮะอ่าใช้โป๊ใส่ลงไปเติมซีอิ๊วดำนะฮะแต่ผมไม่ค่อยใส่น้ำน้ำอ่าน้ำจิ้มนะฮะที่เป็นซอสพริกหรืออะไรต่างๆผมจะชอบใส่แต่ซีอิ๊วดำนะฮะแล้วก็ขอใช้โป๊เกรียมๆเยอะๆหน่อยนะฮะแล้วก็มาทานอู้อร่อยนะฮะบรรยากาศก็เลยเล่าให้ท่านฟังท่านก็ท่านก็บอกนะฮะแล้วก็กระทะทองเหลืองก็คลาสสิกมากๆอย่างที่ท่านแฟนรายการประจำช่วยเล่าให้ฟังนะครับก็มีการคุยกันแล้วเมื่อเช้านี้ท่านก็บอกว่า งานเทศกาลทานเจที่ศาลเจ้าพ่อเฮ่งเจียนะครับที่แปะวงไตเซียหุกโจ้ที่วัดสามจีนไตมิตรนะครับแล้วก็ ท่านตัวเราเอียกงนะฮะหรือว่าท่านเจ้าพ่อใหญ่นะครับเทียงเทียงเสียงตีนะครับท่านแล้วก็ฉีเซียนตาเซินนะครับท่านเจ้าพ่อเฮ่งเจียนะครับท่านบอกว่าเป็นท่านเทพเจ้าที่รับประทานอาหารเจนะครับก็ผมก็เลยกราบขอบคุณท่านที่ช่วยแชร์ในเรื่องความรู้ให้นะครับก็ต้องกราบขอบคุณจริงๆนะครับเพราะว่าทุกคอมเมนต์ทุกคำแนะนำจากท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับผมก็ขอน้อมนำมาปฏิบัตินะครับแล้วก็ปรับปรุงแก้ไข ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ เพราะว่าทุกคำสำคำแนะนำสิ่งต่างๆที่ได้รับมานี่เป็นประโยชน์สำหรับผมมากๆเลยนะครับ ผมต้องกราบขอบคุณท่านแฟนรายการประจำด้วยนะครับกราบขอบคุณคุณป๊อปบางฝ้ายคุณสุชาตินักร้องเพราะนะครับที่ช่วยแนะนำอย่างผมว่าจะต้องมาพบกับอาจารย์เจียงไกรนะครับที่ฮูลินนะครับอะไรต่างๆดวงผมอะไรเงี้ยก็จะได้รับความแนะนำจากท่านแหล่งข่าวทุกๆท่านนะครับท่านแฟนรายการทุกๆท่านที่เอ่ยนามและไม่ได้เอ่ยนามต้องกราบขอบพระคุณเป็นที่สุดจริงๆนะครับ นี่ก็ที่ตะกี้ได้เล่าถึงเบื้องต้นนะครับนี่ก็เข้าสู่เทศกาลใกล้ๆทานเจแล้วนะครับเพราะถ้าทานเจจริงๆก็อาจจะเริ่มพรุ่งนี้ใช่ไหมครับสิบห้านะฮะตุลาคมถึงยี่สิบสามตุลาคมใช่ไหมครับแต่อย่างอย่างเคสของคุณแม่แต่ช่วงนี้พอดีคุณแม่ไม่ค่อยสบายผมก็บอกงั้นทานเป็นบางมื้อแล้วกันนะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ปกติแล้วจะถ้าถ้าที่บ้านอย่างคุณแม่จะใช้อ่ายึดปฏิบัติมาตลอดก็เช่นอย่างเช่นอ่าสมมติวันที่สิบห้าพรุ่งนี้อ่าเริ่มเทศกาลทานเจใช่ไหมครับก็อาจจะล้างล้างท้องก่อนก็อาจจะเริ่มวันที่สิบสี่ก็อาจจะเริ่มทานเจเริ่มเริ่มก่อนหนึ่งวันใช่ไหมครับบางครั้งก็อาจจะสามวันล่วงหน้าก่อนก่อนที่จะเข้าสู่เทศกาลทานเจใช่ไหมครับอย่างน้าชายผมจะทานสามเดือนเลยหรืออะไรต่างๆแล้วแต่ในแต่ละปีใช่ไหมครับเสร็จแล้วอ่าวันที่สิบสี่เราก็อาจจะเริ่มทานเจล้างท้องล้างท้องนะฮะหนึ่งวันพอเริ่มเข้าสู่เทศกาลทานเจจริงๆก็สิบห้าถึงยี่สิบสามตุลาคมใช่ไหมครับอ่าบางทีอ่าบางท่านก็จะออกวันที่ยี่สิบสามเลยใช่ไหมครับอาจจะเป็นมื้อสุดท้ายหรือมื้อเย็นแล้วก็ออกออกเจเลยใช่ไหมครับแต่ของคุณแม่ก็จะมาอ่าใช้เป็นเช้าอีกมื้อหนึ่งวันที่ยี่สิบสี่นะฮะในในช่วงปกตินะครับก็อาจจะ สมมติทานเจจบวันที่ยี่สิบสามมื้อเช้าของวันที่ยี่สิบสี่ก็ทานทานเจอีกมื้อหนึ่งแล้วก็ออกเจเลยใช่ไหมครับแต่ในช่วงนี้คุณแม่ไม่แข็งแรงผมก็เลยขอว่าเอออย่างนี้ละกันเราอาจจะตั้งจิตอธิษฐานขอท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะว่าเออเราอาจจะขอลดทอนการทานเจลงมานิดนึงนะฮะแต่เราก็พยายามจะทานเป็นมังสะเพิ่มเข้าไปด้วยหรือทานอะไรเพราะว่าบางทีเราจะทานเจแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ค่อนข้างลำบากเพราะหนึ่งบางทีเราทานยาใช่ไหมครับบางทีเราทานอ่า อ่าสมุนไพรที่เป็นแคปซูลเป็นอะไรที่ที่อาจจะมีส่วนประกอบของอ่าที่เป็นอ่า น้ำผึ้งส่วนประกอบของกระเทียมหรืออะไรต่างๆซึ่งอาจจะอาจจะทำให้เราไม่สามารถทานเจได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่าต้องทานไข่ขาวหรืออะไรต่างๆก็เลยขอว่าเอออย่างนี้เราลองลองขอตั้งจิตอธิษฐานขอดูไหมว่าเออเพราะว่าเราเนื่องจากเราไม่แข็งแรงไม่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 สมบูรณ์เหมือนกับปกติเราอาจจะเลือกทานเจถ้าอ่าหนึ่งในสามของเทศกาลได้ไหมอย่างเช่นเออเราอาจจะทานทุกวันนะแต่เราอาจจะเลือกทานมื้อเช้าถึงบ่ายสองได้ไหมหรืออะไรต่างๆใช่ไหมครับเราก็ยังมีจิต อ่าบริสุทธิ์เช่นกันใช่ไหมฮะที่เรามีความตั้งใจอยากจะรับประทานเจแต่เราก็ยังต้องทานยาอยู่เราจะต้องทานของเสริมอยู่เพราะว่าร่างกายเราไม่แข็งแรงใช่ไหมครับเราจะมาปฏิบัติเหมือนกับอ่าสมัยก่อนที่แข็งแรงร้อยเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะทำได้ค่อนข้างยากใช่ไหมครับก็เลยบอกคุณแม่ลอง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 ดูอีกแนวทางหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าอาจากปกติแล้วอย่างวันนี้ก็จะเป็นการล้างท้องก่อนแล้วก็จะเตรียมเทศกาลทานเจ แต่ว่าเวลาเข้าโรงเจก็อาจจะขออนุญาตนิดนึงนะครับต้องใส่ชุดขาวนะครับเพราะมีบางครั้งอ่ามีประสบการณ์อย่างอย่างคนรู้จักนะครับบางทีไม่ได้ใส่ชุดธรรมดาบางทีก็อาจจะเข้าโรงเจบางโรงเจไม่ได้หรือว่าอาจจะอนุญาตให้เข้าได้ในบางพื้นที่อาจจะไปบางพื้นที่ในโรงเจเดียวกันไม่ได้นะฮะก็อาจจะต้องใส่ชุดขาวเสื้อขาวกางเกงกางเกงขาวนะฮะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะเวลาเราจะมากราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับก็มีสถานที่ต่างๆมากมายเลยนะครับที่เราจะเดินทางมาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับอย่างเช่นอ่า อ่าที่แถวสะพานกรุงเทพนะครับอ่าที่ชิกเซียมานะครับศาลเจ้าพ่อเฮงเจียนะครับที่สวนผักนะครับเจ้าพ่อเฮงเจียสวนผักด้วยนะครับหรือว่าไตรมิตรนะครับหรือสถานที่ต่างๆนะครับเราก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับแล้วก็กราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับที่ผมจะทำประจำถ้าผมพอจะทำได้นะครับก็คือเติมน้ำมันตะเกียงนะครับเพื่อให้ชีวิตเราโชติช่วงชัชวาลนะครับ